ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tul NT นะครับ หลังจากเราห่างหายไปนานเลยจริงๆ คลิปนี้ควรทำขึ้นตั้งแต่ประมาณ 2 อาทิตย์ที่แล้วแล้ว ที่มันเพิ่งเกิดดราม่านะครับ ซึ่งดราม่านี้นะเป็นดราม่าใหม่ล่าสุดของกลุ่มฝรั่งเลยนะครับ ปรับอัพ patch ขึ้นมาใหม่ ถ้าใครอยากไปติดตามนะครับ ก็ไปดูได้ในกลุ่ม Pokéland Legend ของ น่าจะเซิร์ฟอังกฤษนะเซิร์ฟอังกฤษเพิ่งมีเวลาว่างมาทำคลิปวันนี้เนี่ย ก็เสียดายตามเทรนช้าไปหน่อยมา เดี๋ยวเรามาพูดกันว่าดราม่าคืออะไรหลังจากการที่มากันของตัวใหม่อีก 2 ตัวนะครับ ซึ่งเป็นโปเกมอน Resonance Dynamax ที่เก่งมาก คาดว่าเก่งกว่าตัว หมาคู่อีก มันเก่งกว่าอยู่แล้วล่ะตัวใหม่การันตีได้เก่งกว่าหมาคู่แน่นอน หลังจากอัพ patch ใหม่ล่าสุดนะครับ มันก็มี สิ่งที่คนจะเรียกว่าบั๊ก หรือว่าไม่บั๊ก อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป็นบั๊กจริงๆหรือว่ามันไม่บั๊ก นั่นก็คืออมตะตอนเริ่มเกมทุกคนรู้อยู่แล้วว่าโฮโอน่ะตอนเริ่มเกม เดี๋ยวให้ดู ตอนเริ่มเกมนะครับโฮโอจะมีอมตะ turn แรกเลย ไม่มีตัวอะไรสามารถเอาโฮโอลงได้ไม่นับนกวายนะนกวายมีความสามารถจะอมตะมันจะไม่มีโปเกมอนตัวไหนสามารถทำให้โฮโอตายได้ตั้งแต่ตอนเริ่มเกมแบบนี้นะครับโฮจะเหลือเลือด1ยังไงมันก็ยังไม่ตาย แต่ patch ใหม่ล่าสุด มันเอาตรงนี้ออกทำให้โฮโอสามารถตายได้แต่ตอนเริ่มเกมเหมือนกับโฮโอมาสเตอร์เลยนะครับอารมณ์ยังไงก็โฮโอมาสเตอร์แหละสามารถตายได้เลยตอนเริ่มเกม ถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่มากอมตะตอนเริ่มเกมหาย แล้วถ้าคนคิดว่ามันเป็นแค่เซิร์ฟต่างประเทศเซิร์ฟไทย อาจจะไม่เป็นก็ได้ ประมาณ 70% ได้เลยนะครับที่มันจะเป็น จากที่ผ่านๆมานะแบบไคโอก้า ก็เป็นเหมือนกันถ้าใครอยู่แบบนานแล้วไคโอก้าที่มันบั๊กตีไม่ตายเลือดลด1ลด2เหมือนกับธาตุไฟตีเข้าธาตุน้ำตลอดถ้าไคโอก้าโดนตีไปแล้วมันไม่ตายอ่ะโปเกมอนธาตุน้ำเราจะเป็นอมตะ patch ต่างประเทศเป็นก่อนของไทยพอไทยอัพ patch เข้าของไทยจะเดินตามหลังต่างประเทศประมาณ ไม่แน่ใจว่ากี่ patch นะแต่ของเขาอ่ะไปนำค่อนข้างไกลอยู่ก็ประมาณให้เราก็ 2-3 ปีอ่ะเมื่อไหร่มันจะอัพก็ไม่รู้ของไทยเนี่ย อัพแต่ละทีนี่กว่าจะอัพเป็นชาติหนึ่งอ่ะ กว่าจะเดินตามก็คาดว่าอีกประมาณ 2-3 ปีได้ ตัวไคโอก้ามันมาก่อนของต่างประเทศเราก็รู้ผมอ่ะรู้ตั้งแต่นานแล้วว่าไคโอก้ามันบั๊ก มันไม่สามารถตายได้พอมาเซิร์ฟไทยปุ๊บก็เป็นจริงๆ ของไทยก็เป็นอมตะเหมือนกัน มันก็ไม่ตาย ทำให้รู้เลยว่า มันต่อกันเข้ามาแล้วมันเป็นบั๊กแบบต่อกันแต่พอ patch ถัดไปของต่างประเทศเขาก็เอาบั๊กไคโอก้าตรงนี้ออกซึ่งของต่างประเทศนะมันอัพเร็วแต่ของไทยมันอัพช้าทำให้ของไทยอ่ะบั๊กไคโอก้าอยู่ค่อนข้างนานมากเลยนะ ทีนี้ของต่างประเทศอันใหม่ล่าสุดเลย ล่าสุดเป็นโฮโอไม่มีอมตะตอนเริ่ม พอโฮโอไม่มีอมตะตอนเริ่มของไทยน่าตามอีกนานอยู่ แต่ก็ขอเตือนไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าคนปกตินะจะเอาตัวโฮโอมาเคาน์เตอร์แบ็กไวท์ ทีนี้ พอโฮโอโดนเอาอมตะออก มันก็จะโดนแบ็กไวท์สวนได้ตอนเริ่มเกมโฮก็จะไม่มีทางได้ตอบโต้แบ็กไวท์เลยนะครับ ถึงใส่ประดับโฮโอโฮโอใส่ประดับโฮโอ มันก็ยืนไม่ไหว มันก็สู้แบ็กไวท์ไม่ได้อยู่ดี ทีนี้แบ็กไวท์จะเป็นอะไรที่ไร้เทียมทาน มีแค่หมาคู่เท่านั้นที่จะเอาลง แบ็กไวท์จะขึ้นไป tier ที่สูง เกือบที่สุดรองจากหมาคู่นะครับ แล้วโฮก็จะตกลงมา แต่ว่ามันจะไม่เก่งเท่าเมื่อก่อนแล้วนะครับ แล้วคนจะนิยมเล่น เล่นเหมือนเดิมแหละ แต่มันจะไม่สวนแบ็กไวท์ตายได้ ซึ่งแบ็กไวท์ตอนนี้มันก็เก่งของมันอยู่แล้วแหละ แต่ถ้าโฮหายไปปุ๊บ แบ็กไวท์จะแทบไม่มีตัวเอาลงเลยนะครับ เดียนซี่ถ้าอัดไม่ดีจริงๆ ก็เอาไม่ลงเหมือนกัน แล้วก็บางคนอ่ะบอกว่าการที่อมตะโฮโอ ที่มันไม่มี ตัวอมตะตั้งแต่ตอนเริ่มเกม มันเป็นบั๊กบางคนก็บอกว่าไม่ใช่บั๊กมันควรจะเป็นแบบนี้มันควรจะเป็นแบบนี้แต่แรกอยู่แล้ว เพราะว่าในดูใน skill Afterglow นะครับเราอ่านดู มันไม่มีเขียนว่าเป็นอมตะตอนเริ่มเกม แต่ทีนี้คิดไปคิดมา ถ้ามันแบบนี้ร่างแดงของโฮโอกับร่าง Master โฮโอไม่มีอะไรต่างกันเลยนะ ร่างถ้ามันปรับแบบนี้ ร่าง Master โฮโอก็ไม่มี Passive Afterglow มันไม่ คือมันจะเป็นโฮโอร่างแดงมันจะเหมือนกับโฮโอร่าง Master ที่เหมือนกันเป๊ะๆแค่มีเพิ่ม damage เฉยๆกับ ตัวความสามารถ Resonance ที่เพิ่มเอ้ยอยู่ไหนเนี่ย ตรงไหนเนาะนี่นี่นี่ กับ Resonance Power แค่มันเปลี่ยนสีจากสีเหลืองเป็นสีแดงแค่นั้น มันจะไม่มีอะไรต่างเลยนะ แล้วคุณคิดว่ามันบั๊กหรือมันไม่บั๊ก ถ้าแบบตัวอื่นๆใช่ไหมพาวเกียร์พอพาวเกียร์ขึ้นร่างแดง มันจะมีความแตกต่างของ skill ของมันที่ทำให้อัปเกรดตัวขึ้นแบ็กไวท์อ่ะก็มีความแตกต่างของ skill มันที่พอไปร่างแดงปุ๊บอัปเกรดขึ้น แต่โฮโอมันจะเหมือนกันเป๊ะๆเลยเหรอ ไม่มีอะไรต่างจากเดิมเลยนะ เออต่างจากเดิมอยู่ ลืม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 ตรงที่ Passive Ash Body มันจะมี 20%โอกาส ที่มันจะติด พิเศษเพิ่มขึ้นมาจากร่าง Master แค่นั้นเลยเหรอ ซึ่ง เอาอมตะโฮโอออกตอนแรกอะ่ะ มีผลมากเลยนะ ผมก็จริงๆอ่ะไม่ อาจจะคิดว่า TM ทำเกินไปหรือเปล่าเอาอมตะของโฮโอออก ตอนเริ่มอ่ะ ทั้งที่โฮโอมันเป็นโปเกมอนแทบจะเป็นตัวเดียวเลยที่สามารถไม่ต้องอัดของมากมายก็สามารถเคาน์เตอร์ตัวแบ็กไวท์ได้ เพราะว่าตัวอื่นอ่ะ ถ้าคุณมาดู Resonance นะ book Resonance ตัวที่เคาน์เตอร์แบ็กไวท์ Resonance ได้แทบจะไม่มีเลยมีได้แค่ตัวเดียวคือ เดียนซี่ จริงๆนะเดียนซี่ตัวอื่นไม่มีตัวไหนเคาน์เตอร์ เดี๋ยวตัวใหม่เข้ามา เดี๋ยวตัวใหม่มันก็ต้องเก่งกว่าหมาคู่อยู่แล้วมันก็เคาน์เตอร์แบ็คไวท์ได้ เอาไม่นับเป็นตัวใหม่นะ เพราะว่ามันเป็นโปเกมอนเติม ถ้าถามว่าตัวใหม่ตัวล้อรถมันทำยังไงถึงจะได้เหมือนหมาคู่เลย เติม 60,000 บาท ได้ร่าง Master เนาะ ใช่ เท่าที่ผมไปอ่านดูนะ มันให้ร่าง Master มา ถ้าเติมครบ 60,000 ได้ร่าง Master สองตัวเหมือนหมาคู่เลย แต่อันนี้มันมีร่าง Resonance ร่าง Resonance ทำยังไง กับร่าง Dynamax ด้วย ก็เติมแข่งข้ามเซิร์ฟเหมือนเดิม แล้วก็ Resonance ทำยังไง ใช้สมุดแลก โอ้โห สมุดใช้เยอะมาก พอๆกับ ไม่แน่ใจว่าแพงกว่าแบ็ค แพงกว่าตัว Resonance ธรรมดา หรือว่าเท่าๆกันนะครับ แต่ก็ 5,000 up 5,000 สมุด up แต่ละตัวอยู่แล้ว สองตัวก็ 10,000 สมุด เป็นขั้นต่ำอยู่แล้วนะครับสำหรับร่าง Resonance ไม่แน่ใจว่ามันต้องเติมเพื่อที่จะได้ปลดล็อกหมาคู่ที่มันผ่านมาที่จะได้ร่าง Dynamax เราต้องเติมเพื่อที่จะปลดล็อกที่เราจะแลกอะที่เราจะสมุดไปแลกร่าง Dynamax อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ต้องรอดูอีกทีหนึ่ง ถ้าเป็นแบบสายเติมธรรมดา ถ้าคุณไม่มีเงินประมาณ 80,000อ่ะ คุณแทบจะแตะไม่ได้เลย 60,000 คือได้แค่หมาคู่ร่าง Master ธรรมดานะ ยังไม่ได้ Dynamax นะ กว่าคุณจะได้ Dynamax อีก อารมณ์เหมือนหมาคู่คุณก็จะได้แค่ร่าง Master มา ซึ่ง Master มันไม่สุด ต้องร่าง Resonance ถึงจะสุดอยู่ดี แพงมาก คนธรรมดาแทบไม่มีโอกาสได้เล่นเราจะโฟกัสแค่ตัว Resonance นะครับ ว่าจะเอาไปตัวอะไรไปแก้แบ็คไวท์ได้บ้าง มีอยู่ตัวเดียวเดียนซี่ ใน tier นี้ ในร่าง Resonance นะเดียนซี่ ถ้าโฮโอโดนเอาอมตะออก โฮจะหายไปทันที ตัวแก้ได้จะมีแค่เดียนซี่ ทีนี้คุณก็จะเล่นเดียนซี่เยอะขึ้น อัดยากมากนะครับเดียนซี่เป็นอะไรที่สู้ชีวิตมาก อัดถึกก็เบาก็ช้า อัด speed ก็เบาก็ไม่ถึก อัด damage เลย ไม่ถึกแล้วก็ช้าอีก มันเป็นตัวที่เล่นแล้วอัดยากมากนะครับต้องเสียของประมาณ 3 เท่าของแบ็คไวท์ในการที่จะทำให้เดียนซี่เก่งเพื่อสู้กับแบ็คไวท์ได้นะครับ แล้วทีนี้ตัวไหนที่จะมีคุณค่าเพิ่มมากขึ้นก็จะเป็นแบ็คไวท์นั่นแหละ คนก็จะเล่นแบ็คไวท์กันมากขึ้นแบบมากขึ้นเลย ซึ่งตอนนี้มันก็เก่งอยู่แล้วมันเป็นคู่ที่เก่งที่สุดในเกมรองจากหมาคู่ มันก็ไร้แทบจะไร้เทียมทานอยู่แล้ว ทีนี้คนก็จะเล่นมากขึ้น ก็เตรียมรับมือกับแบ็คไวท์ Resonance กันให้ดีๆนะครับ เดี๋ยวให้มันมาถึง patch เราจริงๆ แล้วเราค่อยมาพูดกันอีกครั้งละกันครับ ซึ่งคิดไว้อีกนานเลย แต่ก็มาเตือนไว้ก่อนนะโฮโอ ในอนาคตมีโอกาสที่จะโดนเอาอมตะตอนเริ่ม